สวัสดีครับผม BOSSUI จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตครับ ลิ้นวัวจากอาร์เจนตินาครับมันนุ่ม ผักโรยต่างๆครับผมไม่ชอบกินมันแรง ตอนขึ้นรถผมชอบแคะขี้มูก น่าจะเป็นช่วงบ่ายโมงจนถึงซ้อมเสร็จก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วก็ rerun จนถึงตีสี่ตีห้าเลยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็น็อกไปเลยครับ จะด่าตัวเองครับถ้าสมมติคอกับเพื่อนจะด่าเพื่อนครับ นึกถึงวันที่ได้รับแชมป์ครับกับบุรีรัมย์ผมก็หายแล้วครับ
We are the champions, my friend.
สีหน้าท่าทางผมในขณะแข่งครับว่ามันดูเครียดเกินไป
ลงตัวมากนะครับกับเกมที่เจอกับชลบุรีในเกม
สมาชิกในทีมของผมก็ส่วนมากจะหน้าตาดีกันครับก็จะหยอกๆแซวๆเรื่องสาวๆของพวกเขาแหละครับ ยิงเข้าก็ go อ่อนวะไม่เห็นมีอะไรเลยมี nice nice shot chicken chicken